สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถไว้ใส่ทำงานท่องเที่ยวนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ครับผมวันนี้ชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะปีลึกแต่ว่าสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ Toyota Corona นะครับ ปี 1995 นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ สภาพสมบูรณ์มือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่แกะไม่ชนหนักแต่อย่างใดนะครับ สภาพพร้อมใช้สวยๆ นิ่งๆ นิ่มเนียนนะครับ เอาเป็นว่าลองชมดูนะครับ เผื่อจะเข้าตาใครที่กำลังมองหานะครับ เปิดมาในราคา 69,000 บาท ถ้าชอบไปทดลองขับได้เลยนะครับ เจรจากับคนขายได้เลยนะครับ รถอยู่นนทบุรีนะฮะ ถ้าสนใจจริงๆ โทรเลยหรือไลน์ไปก็ได้นะครับ คันนี้ เอาเป็นว่าถ้าชอบสภาพนี้ รถแบบนี้ทรงนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่อง 2.0 นะฮะ ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้เลยทีเดียว สวยๆนะครับคันนี้ถ้าใครถามว่าอึดหรือไม่อึดหรือทนหรือไม่ทนคันนี้นะครับ รุ่นนี้ทนมากอึดมาก จะบอกว่าบางคันนะครับ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ได้เพราะว่าดูแลมาดีนะครับ บางคันนี่อาจจะไม่ดีเท่านี้นะครับ และเครื่องเนี่ยส่วนมากเขาก็เอามาเปลี่ยนเป็นใส่ในรถปัจจุบันกันเยอะอยู่นะครับ เอามาใส่พวก Toyota ตัวอื่นนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ถือว่าทนแล้วก็แข็งแรงใช้งานได้สบายแน่นอนนะครับ ภายในก็สมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงาน สภาพเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ถ้าใครหาอยู่หรือชอบแนวนี้นะครับ อะไหล่ก็มีนะครับ ในเชียงกงและก็ในคลับของ Toyota นะครับเขาจะมีโคโรนาเป็นมีพี่น้องที่ใช้อยู่เยอะครับ ลองหาดูได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ คันนี้ถือว่าสวยนะครับ สมบูรณ์เลย สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ให้กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆใหม่ๆมาก็เลือกชมได้ตามความชอบนะครับ ตอนนี้ก็แค่เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณแล้วก็ศึกษา รถที่เราชอบแล้วก็ดูเวลาที่รถมาใหม่ๆเนี่ยว่าเราถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจเราก็จะได้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าทุนก็มีแล้ว ศึกษาข้อมูลก็ศึกษาไปแล้ว แค่รอรถสภาพสวยๆราคาที่ถูกใจเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ที่สำคัญนะครับไอเช็ครถไปทดสอบขับให้มั่นใจว่าชอบ แล้วก็เจรจาต่อรองกันได้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่เคยแกะน็อตมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน หน้าเนียนหลังเนียน สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเลยอยู่แบบนี้ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 69,000 บาทเจรจาต่อรองได้เลย